สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ ก็จะมารีวิวเซรั่มณัชชานะคะ เพราะใช้เองทุกวันนะคะ ตอนเช้านะคะ แม่ค่ะใช้เซตนี้นะคะ เซรั่มณัชชาแล้วก็กันแดดณัชชานะคะ แค่นี้นะคะ ผิวหน้าก็สว่างกระจ่างใส ตลอดทั้งวันแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาทาให้ดูเลย อันนี้กันแดดนะคะ แกะกล่องใหม่เลยนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ขนาด 10 กรัมนะคะ ใช้ดีจริงๆ หอม หอมมากๆ ติดใจมากๆเลย เป็นกันแดดที่ใช้แล้วรู้สึกปลื้มมากนะคะ ดูเนื้อเซรั่มนะคะทุกคน เนื้อเซรั่มเป็นแบบนี้นะคะ ทาลงไปเลย ใครเป็นฝ้ากระนะคะ ใช้เลยค่ะ รับรองว่า ฝ้ากระหายแน่นอนนะคะ สิวก็ช่วยนะคะ จุดด่างดำก็ช่วยนะคะ ยิ่งใช้นะคะ ผิวหน้ายิ่งกระจ่างใส ดูมีออร่านะคะ หน้าเด็กด้วยนะคะ พลอยเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายมากๆเลยนะคะ ก็สามารถใช้เซรั่มณัชชาได้นะคะ ชอบมาก ตัวต่อไปค่ะ ก็จะเป็นกันแดดณัชชานะคะ ตัวนี้นะคะ ขายดีมากๆ และส่วนตัวนะคะ ชอบมากๆเลยนะคะ เนื้อกันแดดจะเป็นขาวๆ ครีมๆแบบนี้นะคะ ทาไปเลยค่ะ แต้มไปเลย เป็นผลิตภัณฑ์ปกป้องผิวนะคะ จากแสงแดดนะคะ ช่วยป้องกันและฟื้นฟูทำให้ผิวหน้านะคะ ขาวกระจ่างใสนะคะ ยังไม่พอนะคะ เวลาทานะคะ ไม่เป็นคราบนะคะ ทำให้ผิวสวยผิวใสตลอดทั้งวันเลยนะคะ ซึมเร็วมาก ไม่ทิ้งคราบเลยนะคะ ไม่ทิ้งคราบไว้บนใบหน้าเลยนะคะ ซึมเร็วกลิ่นหอม สบายผิวอ่อนโยนและก็ปลอดภัยนะคะ ใครสนใจก็สามารถทัก inbox เข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ใช้เองจริงค่ะ รีวิวเองขายเองค่ะ เชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์ค่ะ ว่าดีจริงอยากส่งต่อให้กับทุกๆคนนะคะ ว่าเซรั่มณัชชานะคะ แบรนด์ของณัชชาไม่ว่าจะเป็นสบู่กันแดดเซรั่มนะคะ ใช้ดีทุกตัวค่ะ แล้วแม่ค้าก็ใช้เองทุกตัวจริงๆค่ะ